ขอบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะขอนำเสนอในหัวข้อ กลั้นหายใจ แล้วท่องก่อนนอน สัมฤทธิ์ผลเร็ว ได้ผลชัวร์ เป็นเคล็ดลับน่าอัศจรรย์ อันเป็นแนวทางในการท่องคาถา ที่หลายๆท่านมีปัญหา แต่วันนี้เราก็มีทางแก้ ลองมาฟังกันดูเลยนะคะ การสวดมนต์นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคนในยุคนี้ และสะดวกมากในทุกเพศทุกวัย และไม่ใช่เรื่องของคนแก่และคนเคร่งครัดอีกต่อไป เหมือนที่เคยเป็น ซึ่งเราเข้าใจผิดกันอย่างนั้น บทสวดมนต์ต่างๆ มีการเผยแพร่ออกมามากมาย ในรูปแบบต่างๆที่เห็นกัน และได้ยินกันจนเคยชินมากมาย แต่การสวดมนต์ให้เกิดผลดีต่อชีวิต ตามที่ทุกคนปรารถนานั้น ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำว่า หากจะได้ผลจริงหรือดียิ่งขึ้น ควรจะเริ่มจาก หนึ่ง ต้องเป็นคนดีและมีบุญของตนเองเสียก่อน สอง หมั่นทำบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อให้เหล่าองค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าของคาถาคุ้มครองอวยพร สาม ต้องแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล ปรับภพภูมิเทวดารักษาตัว และดวงวิญญาณอยู่เสมอ และสี่ รวมสมาธิให้แน่วแน่ มั่นคงก่อนสวดมนต์ และหลังสวดมนต์ และนี่คือเทคนิคในการท่องคาถาให้เกิดผลได้จริงๆ แบบง่ายๆ และอีกหนึ่งเทคนิคที่จะนำมาฝากกัน สำหรับการท่องคาถาให้เกิดผล นั่นก็คือการกลั้นหายใจ แล้วท่องคาถา โดยจะขอยกคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง มาเป็นแบบแผนหรือแนวทางในการฝึก สำหรับเทคนิคท่องคาถาให้เกิดผลจริงแบบง่ายๆ เทคนิคที่ว่านี้ก็คือการกลั้นหายใจและท่องคาถา ในขณะที่กลั้นหายใจนั่นแหละ ได้ผลชัวร์ ส่วนจะได้มากน้อยเท่าไหร่นั้น ก็ขึ้นอยู่ว่า ในขณะที่กลั้นหายใจนั้น สมาธิของคุณนิ่งแค่ไหน แต่ที่แน่ๆ คือในขณะที่กลั้นหายใจนั้น จิตคุณนิ่งเป็นสมาธิแน่นอน แต่จะอยู่ที่ระดับไหนเท่านั้นเอง ขอยกคำสอนของพระอาจารย์ที่ท่านเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้ ให้ทุกท่านได้ฟังกัน ท่านบอกไว้ดังนี้ ในเรื่องของคาถา ถ้าจะว่าไปแล้ว นักปฏิบัติธรรมทุกคน ควรจะซักซ้อมการใช้พระคาถาต่างๆไว้ เพราะว่าเรื่องของคาถาได้ผลง่าย ให้อารมณ์ใจของเรา สูงกว่าอุปจารสมาธินิดนึง ก็เริ่มให้ผลแล้ว คืออารมณ์ใจเริ่มทรงตัวแน่วแน่ ตอนนั้น ความฟุ้งซ่านไม่มี จิตก็เริ่มมีกำลัง ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ถ้าจะใช้คาถาแบบโบราณ คาถาหลายบท ท่านให้กลั้นหายใจ อย่างเช่นกลั้นหายใจ ว่าสามจบ เจ็ดจบ เก้าจบ ตอนที่เรากลั้นใจ จิตจะนิ่ง ไม่นิ่งก็ไม่ได้ เพราะจะตายอยู่แล้ว เนื่องจากไม่หายใจ พอจิตนิ่งก็จะเกิดพลังขึ้น ถ้าเราทำคาถาใดคาถาหนึ่งแล้วเกิดผล เราจะเกิดความมั่นใจ พอเกิดความมั่นใจ ก็จะเอากำลังในระดับนั้นไปใช้กับคาถาทุกๆบทจะได้ผลเหมือนกันหมด แต่คราวนี้คาถาที่ได้ผลนั้นเกิดจากสองสาเหตุ อาตมาค่อนข้างจะค้นคว้ามาเยอะ สมัยก่อน หลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านหลอกให้ทำโน่นทำนี่ บทโน้นก็ดีนะลูก บทนี้ก็ดีนะลูก ว่าไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปรายงานท่าน คาถาที่ได้ผลเกิดจากสองสาเหตุ สาเหตุแรกคือ จิตเรานิ่งพอ สมาธิทรงตัวพอ เกิดผล แต่ว่าเกิดในระดับหนึ่งเท่านั้น ไม่เต็มที่ คาถาจะเกิดผลอย่างเต็มที่ ก็ต้องเข้าใจแตกฉานในตัวคาถานั้นด้วย ถ้าใครเคยอ่านประวัติหลวงปู่ปาน หลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านบอกไว้ว่า ท่านใดผีกดมือไว้ กดมือซ้าย พอเอื้อมมือขวา หยิบหวาย ผีก็กดมือขวาไว้ เป่าคาถาใส่ผี ก็บอกว่ากูไม่กลัว มึงท่องได้ครึ่งเดียว สุดท้ายหลวงพ่อท่านบอกว่าไม่มีทางที่จะพึ่งแล้ว เลยมานึกขึ้นได้ว่าสามโลกนี้ไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าอีกแล้ว ในเมื่อไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธเจ้าอีกแล้ว ผีก็ไม่มีทางที่จะเหนือกว่าพระพุทธเจ้าได้ เพราะฉะนั้นเราจะขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง แล้วท่านก็ว่าพุทโธ เป่าทีเดียวผีหกเขมรไปเลย นี่คือการเข้าถึง เข้าใจในตัวคาถาจริงๆ ทำให้กำลังสมาธิทั้งหมดเกิดขึ้นจากความเชื่อมั่น และความเคารพอย่างแท้จริง ถ้าใครสามารถทำถึงจุดนี้ได้ คาถาทุกบทนอกจากจะได้ผลแล้ว ยังได้ผลมหาศาลอีกด้วย และจะขอแนะนำอีกเคล็ดลับของการสวดมนต์ หรือการท่องคาถาให้ศักดิ์สิทธิ์ และได้ผล โดยหลวงพ่อบุญนาค เขมปัญโย วัดอนาคาราม พระเกจิอาจารย์สวดนักเสก แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านสอนเคล็ดลับเกี่ยวกับการให้เวทมนต์คาถา ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ว่า การที่ใช้เวทมนต์คาถานั้น ผลจะสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ดวงจิต อันสำรวมเป็นสมาธิ และสมาธินี้ ก็จัดเป็นบาทฐาน แห่งวิปัสสนาญาณ ถึงแม้ว่าปุถุชนเราจะบรรลุได้อย่างสูง ไม่เกิดขั้นฌานสมาบัติก็ตาม แต่กระทำนั้นก็สามารถที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ตามภูมิของตน ดังเช่น พระเทวทัต หนแรกที่ได้รูปฌาน ก็ยังสามารถบิดเบือนแปลงกาย กระทำการอวดให้อัฏฐชาติศัตรูกุมาร หลงไหลเลื่อมใสได้ คาถาใดๆก็ตาม ถ้าหากว่าเราต้องการจะท่องเวทมนต์ให้จำได้ ก็ต้องทำจิตให้บริสุทธิ์ อาบน้ำ ชำระสิ่งสกปรกโสโครกให้สะอาดเสียก่อน แล้วก็นำดอกไม้ ธูปเทียน บูชาพระ แล้วระลึกเพื่อเป็นการขอพรบารมี ให้ท่องเวทมนต์ได้ง่าย และจำได้แม่น เมื่อจะท่อง หรือจะใช้คาถาใดๆ ทุกๆพระคาถาจะต้องตั้งนะโมสามจบก่อน การใช้มนต์คาถานั้น ผลจะสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ดวงจิตอันสำรวม เป็นสมาธิ ส่วนการใช้คาถาบริกรรมนั้น ผู้บริกรรมจะรู้ความหมายของคาถาที่บริกรรมหรือไม่ก็ตาม มิใช่สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญ เพราะความมุ่งหมายต้องการแต่จะให้สมาธิเท่านั้น ลองสังเกตว่าคำพูดของคนไทยแต่ละจังหวัดเหมือนกันหรือเปล่า ภาคเหนือ ภาคกลาง อีสาน ใต้ ออก ตก สำเนียงภาษาก็ต่างกัน บทสวดมนต์ เวทมนต์ต่างๆ สำเนียงภาษาก็ต่างกัน บางอย่างผิดเพี้ยนต่างกันไปเลย แต่ทำไมยังมีความศักดิ์สิทธิ์ และเห็นผล นั่นก็คือความสำคัญอยู่ที่ดวงจิต ซึ่งสำรวมเป็นสมาธินั่นเอง ทำไมต้องตั้งนะโมสามจบ มีหลายคนสงสัยและถามกันมา ซึ่งก่อนสวดมนต์ต้องตั้งนะโมสามจบว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามครั้ง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก่อนสวดมนต์หรือนำหน้าบทสวดมนต์ต่างๆ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการตั้งนะโมหรือที่จริงนั้น คือบทสวดนมัสการ นอบน้อมบูชาพระพุทธเจ้าที่ควรเคารพบูชาที่สุดทั้งสามโลก เปรียบดังองค์พระประธานแห่งคาถายิ่งใหญ่กว่าคาถาทั้งปวง ซึ่งจะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคลกับชีวิต ก่อนจะสวดพระคาถาบทใดๆก็ตาม เป็นแรงบุญหนุนนำให้พระคาถานั้นศักดิ์สิทธิ์ สำหรับที่มาของคำบูชาพระบรมศาสดานี้ มีการบันทึกว่าในสมัยพุทธกาล ณ ดินแดนหิมวันประเทศ มีเทือกเขาชื่อว่าสาตาคีรี เป็นที่ร่มรื่น รมณียสถาน เป็นที่อยู่ของพวกยักษ์ที่เป็นกุมเทพยาดา อันมีนามตามที่อยู่ว่าสาตาคีรียักษ์ ยักษ์ตนนี้มีหน้าที่เฝ้าทางหิมวัน ทางทิศเหนือ เป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณ สาตาคีรียักษ์ ได้มีโอกาสสดับพระสัทธรรมจากพระบรมศาสดา จนมีจิตเลื่อมใสศรัทธา เปล่งคำยกย่องบูชาด้วยคำว่านะโม หมายถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็นใหญ่กว่ามนุษย์ เทพยดา พรหม มาร ยักษ์ และสัตว์ทั้งปวง กล่าวถึงฝ่ายอสุรินทราหู เมื่อได้สดับพระเกียรติศัพท์ของพระบรมศาสดา ก็มีจิตปรารถนาที่จะได้ฟังธรรมของพระบรมศาสดาบ้าง แต่ด้วยกายของตนที่ใหญ่โตเท่ากับโลก จึงคิดดูแคลนพระบรมศาสดาว่า มีพระวรกายเล็กดังมด จึงอดใจลังรออยู่ พอนานวันเข้า พระเกียรติคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ยิ่งขจรขจายไปทั้งสามโลก จนทำให้พระอสุรินทราหู อดรนทนอยู่ไม่ได้ จึงเหาะมาในอากาศ ตั้งใจว่าจะไล่เวทย่อกาย เพื่อเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อขอฟังธรรม แต่พอมาถึงที่ประทับ อสุรินทราหู กลับต้องแหงนหน้าคอตั้งบ่า เพื่อจะได้ทัศนาพระพักตร์พระบรมศาสดา พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงแสดงพระสัทธรรม ชำระจิตอันหยาบกระด้างของอสุรินทราหู ให้มีความเลื่อมใสศรัทธา และแสดงตนเป็นอุบาสก ผู้ถือพระรัตนตรัยตลอดชีวิต แล้วกล่าวสรรเสริญพระบรมศาสดาว่า ตัสสะ แปลว่าขอบูชา ขอนอบน้อม ขอนมัสการ เมื่อครั้งที่ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ ผู้ดูแลปกครองสวรรค์ชั้นแรก มีชื่อเรียกว่าชั้นกามาวจร มีหน้าที่ปกครองดูแลประตูสวรรค์ทั้งสี่ พร้อมบริวาร ได้พากันเข้ามาเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วทูลถามปัญหา พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมตอบปัญหา แก่พระมหาราชทั้งสี่ พร้อมบริวาร จนยังให้เกิดธรรมจักษุ แก่พระมหาราชทั้งสี่ และบริวารท่านทั้งสี่นั้น จึงเปล่งคำบูชาสาธุขึ้นว่า ภควโต แปลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็นผู้จำแนกธรรมอันยิ่งใหญ่ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า อรหันตัสสะ เป็นคำกล่าวสรรเสริญ ของท้าวสักกะเทวราช เจ้าสวรรค์ทั้งหกชั้น ท่านสถิตอยู่ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท้าวสักกะเทวราชได้ทูลถามปัญหาแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ทรงตรัสปริยายธรรม และทรงตอบปัญหา จนทำให้ท้าวสักกะเทวราชได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันปฏิผล จึงเปล่งอุทานคำบูชาขึ้นว่า อรหัตโต แปลเป็นใจความว่า อรหันต์ผู้ไกลจากกิเลส ไกลจากเครื่องข้องทั้งปวง สัมมาสัมพุทธัสสะ เป็นคำกล่าวยกย่องสรรเสริญของท้าวมหาพรหม หลังจากได้ฟังธรรม จงบังเกิดธรรมจักษุ จึงเปล่งคำสาธุว่า สัมมาสัมพุทธัสสะ หมายถึงผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ด้วยพระองค์เอง ทรงรู้ดี รู้จริง รู้ยิ่ง กว่าผู้รู้อื่นใด ทั้งหลายทั้งมวลจึงรวมเป็นบทเดียวว่า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แปลโดยรวมว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ด้วยเหตุนี้ โบราณท่านจึงว่า หากขึ้นต้นคาถา หรือบทสวดมนต์ใดๆ ด้วยการตั้งนะโมสามจบ คาถานั้นจะมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักด้วย เพราะเป็นคำสรรเสริญของพระพุทธเจ้า ที่มีเทพพรหมชั้นหัวหน้าได้กล่าวว่า พระรัตนตรัยท่านจึงประสิทธิ์ให้สมประสงค์ ทุกๆพระคาถาที่สวดท่องนั่นเอง น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ